We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah.
ก็สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับช่อง JRT oszing นะครับ ผมก็หามาให้เพื่อนๆได้แล้ว เจ้า YZF R6 เสียงหวานจับใจ เดี๋ยวลองไปดูกัน ก็วันนี้มาพบกับหวานใจนะครับ ตัวตึงตัวแรง อาร์ หก เป็นรถที่ต้นไม่มีจริง แต่ปลายนี่ ต้องเรียกได้ว่าคนละเรื่องเหมือนรถคนละคันนะครับ ต้นกับปลาย คันนี้เทียบกับ แซด เอ็กซ์ หก นะ คนเขาจะชอบเอามาเทียบกัน แซด เอ็กซ์ หก มันจะมาไวกว่า แต่เนี้ยท้ายหนักมาก นี่ครับ เจ้าของลองผมอยู่ ถ้าเป็นรถที่ปลายหนัก คอพับเลยครับ คันนี้ไม่ได้แต่งอะไรเยอะนะครับ เป็นท่อ เจ พี เสียงเขาเรียกว่า MotoGP เลยคันนี้ แล้วก็มีการแฮนด์แล้วก็เป็นอุดกระจกครับ เป็นชิลดำ เป็นสติกเกอร์ สวยมากคันนี้ พี่ผมเพิ่งได้มา ไฟท้ายก็เป็นไฟท้ายแต่งนะ เดี๋ยวเดี๋ยวผมเปิดนี่ดู ดูหน้าปัดเรือนไมล์ก่อน ใช้ได้เลยคันนี้ นี่ครับ หน้าปัดเรือนไมล์ก็บอกครบๆนะ แต่ไม่มีเกณฑ์น้ำมัน ผมไม่เข้าใจเหมือนกัน ไฟท้ายสุดยอด เป็นไฟท้ายแต่งนะ ไม่ใช่ไฟท้ายเดิม แล้วก็ไฟหน้า อื้อหือ สุดยอดเลยครับ ก็ดูเหมือนจะอวยหน่อยนะคันนี้ เพราะว่าชอบมาก เป็นรถที่แบบ รถในฝันเลยอะ ผมว่าเพื่อนๆก็คงจะชอบเหมือนกันนะ เป็นรถที่ต้นไม่มีแต่ปลายนี่โหดมาก ก็ผมลองขี่มาแล้ว เมื่อกี้ ขี่มาสักสักแป๊บหนึ่งเมื่อกี้ก็ได้ ระยะทางพอประมาณพอได้รู้ว่าอัตราเร่งเป็นยังไงนะ ขี่ดี ถ้าไม่ได้เค้นคันเร่งอะไรก็เป็นรถที่ ต้นไม่ค่อยมี แต่ปลายหนักมากๆ ของแต่งไม่ค่อยมีนะครับคันนี้ พี่เขาไม่ค่อยแต่งอะไร ตอนแรกพี่เขาขี่ อาร์ วัน นะ แต่ว่ามีปัญหาทางด้านส่วนตัวของเขานิดหน่อย ปัญหาส่วนตัวทำให้เขาต้องขาย อาร์ วัน นะ แต่เขาทนไม่ไหวมั้ง ก็เลยไปซื้อ อาร์ หก มาขี่เลย เบรกเดิม ปั๊มเดิม ทุกอย่างเลย ปั๊มดีนะ นิชชินมั้ง น่าใช่ นิชชินด้วย ก็จริงๆคันนี้ มันเป็นรถที่ดีอยู่แล้วอ่ะ อาร์ หก เราไม่จำเป็นต้องพูดอะไรเยอะ ก็เดี๋ยวลองฟังเสียงท่อกันดูครับ ลั่นมากๆเสียงท่อเร้าใจเลย ขอไม่เบิ้ลดีกว่า เดี๋ยวเขาน่าจะด่าเอา <laughs> มันดังเกิน ก็พี่เจ้าของมาแล้วครับ ก็พี่ลองบอกการใช้งานในชีวิตประจำวันหน่อยพี่
ครับ
ว่าเป็นยังไงบ้างเจ้าคันนี้
มีอย่างเดียวคือเมื่อย
เมื่อยใช่ <laughs> เมื่อยมาก
อย่างอื่นโอเคหมด
อย่างอื่นโอเคหมด
ใช่ขับขับคุมง่ายกว่าตัวพันอืม
อืม
อืม
มันมันไม่กระโชกโฮกฮากเหมือนอาร์วัน
ใช่ใช่มันมันแรงแรงกำลังพอดีพอดี
คือเขาเรียกว่าใช้ในเมืองเหมาะสม
ใช่ใช่
ใช้ในเมืองเหมาะสมไม่ได้ปือป่าไป
แต่แรงก็แรงได้
จะแรงก็แรงได้แต่ว่ามันอยู่ในรอบของมันพูดงี้ดีกว่า
พอพอ ใช่ใช่ จะไปไกลก็ได้ไปใกล้ก็โอเค
ไปไกลก็ได้ไปใกล้ก็โอเคใช่ไหมพี่
<laughs>
กำลังเหลือพูดงี้ดีกว่าผมว่า
เหลือเหลือ
กำลังมันเหลือ สวยสุดยอดเลยครับ ก็ คงไม่มีอะไรมาก ผมไม่เก่งรีวิว เก่งขับอย่างเดียว ขับแม่งอย่างเดียว <laughs> พูดไม่ค่อยเก่ง ก็ วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับผม พามาดู YZF R หก ก็ เดี๋ยวยังไงมีคลิปขี่ด้วยนะครับ เดี๋ยวรอติดตามได้เลย ไม่รู้ว่าคลิปนี้คลิปรีวิวกับคลิปขี่อันไหนจะลงก่อนกัน <laughs> อยู่ที่อารมณ์คนตัด ก็ มีอะไรจะนำเสนอไหมครับ คันนี้
อันนี้เหรอ อืม ไม่นะเนี่ยอยู่อยู่ที่ชอบดีกว่าเนาะเออ
อ่าผมว่าใช่อยู่อยู่ที่คนชอบ
<laughs> อยู่อยู่ที่ชอบดีกว่า
ใช่ครับ อยู่ที่คนชอบแล้วก็ เป็น ความชอบส่วนบุคคล
ใช่ใช่
อย่างจะมาขิงกันว่า แซด เอ็กซ์ หก ดีกว่า อาร์ หก หรือ อาร์ หก ดีกว่า แซด เอ็กซ์ หก มัน คนขี่เขาไม่พูด คนพูดเขา ไม่ได้ขี่มากกว่า ใช่ไหมพี่ ผมว่าอย่างนั้นนะ ก็ รอติดตามกันได้ เดี๋ยวผมเปิด ไอ จี พี่หรือว่าเฟซไว้ได้ไหมเผื่อคนไปติดตามอะไรอย่างนี้
ได้ได้ได้ ได้ได้
เผื่อไปชมรูปสวยๆจากรถคันนี้นะ พี่เขาถ่ายรูปสวยมาก ก็เดี๋ยวยังไงวันนี้ก็ช่องของเรา JRT oszing ของเราก็ขอลาไปก่อนนะครับผมก็ ขอบคุณพี่ดีมากๆครับผม ที่เอารถมาให้ผมรีวิว เดี๋ยวยังไงก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องผมด้วยนะครับผม ยังไงก็ขอบคุณมากครับ